สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีกับผมอ้วนเลยหนึ่งครับวันนี้เราจะมาพูดถึง พระเครื่องของอีสานทีคนั่นก็คือขุนแผนพรายคำหยาดรุ่น สามจุดสอง รุ่น รวมดารา หรือว่าเรียกอีกอย่างว่ารุ่น All Star ซึ่งรุ่นนี้ท่านสามารถที่จะเข้าดูมวลสารได้จากคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เราแปะลิงก์ไว้อยู่ นะครับ รายการนี้ เป็นรายการที่หนึ่งนั่นก็คือเนื้อครั่งรัก หรือว่ารายการบนสุด มีทั้งหมด สี่สิบสาม องค์ครับ โดยองค์แรก จะมีการฝัง ชิ้นส่วนของขุนแผนผ้าป่าปี สี่หก หลวงพ่อสาครนะครับ สร้างทั้งหมด สี่สิบสาม องค์ด้วยกัน โดยเนื้อครั่งรักนั้น ใช้ศิลปะแบบญี่ปุ่นก็คือศิลปะคินสึกิครับ โดยเนื้อครั่งรักนั้น มวลสารหลัก ก็จะมีผงรวมดารา และก็มี มวลสารที่เป็นเนื้อครั่ง ครั่งพุทรานำมาบด ครั่งพุทรานี้ เป็นครั่งพุทราที่เก่าเก็บของอีสานทีค ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ทองวัดดอนไก่ดีท่านอยู่แล้วก็ขอให้ท่านเสกมีหลวงปู่หนุ่มเพชรเสกหลวงปู่เบ้าเสก และหลวงพ่อมนัสวัดเดล่มเสกนะครับ หลังจากนั้น เมื่อตำมวลสาร ให้คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว จึงกดเป็นองค์พระ เมื่อองค์พระแห้งแล้วจึงมีการ แบ่งแยกให้แตกจากกัน หลังจากนั้นค่อยมาเชื่อมต่อกัน แล้วจึงลงยางรัก หลังจากลงยางรักแล้วจึงมีการโรย โรยผงรวมดาราซึ่งเป็นมวลสารตั้งต้น หลังจากโรยผงรวมดาราแล้ว ก็มีการ โรยผงทองครับ และทาทองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่า เป็นพระใหม่สภาพซ่อม ซึ่งซ่อมในรูปแบบศิลปะคินสึกิ